เคยได้ยินเรื่องเมืองลับแลที่อุตรดิตถ์ไหม เขาว่ากันว่าอยู่ลึกลับซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา ใครหลงเข้าไปก็ยากจะกลับออกมา เล่ากันว่ามีนักเดินทางกลุ่มหนึ่งหลงเข้าไปในป่าลึก พวกเขาเดินตามแสงประหลาดที่เห็นไกลๆ สุดท้ายก็มาเจอกับเมืองที่สวยงามเกินจริง ผู้คนแต่งกายแปลกตา ยิ้มแย้มต้อนรับอย่างอบอุ่น ยินดีต้อนรับสู่เมืองของเรา พวกท่านคือผู้โชคดี หญิงชราคนหนึ่งกล่าวต้อนรับ พวกเขาได้รับการปรนนิบัติอย่างดี อาหารอร่อย ที่พักสะดวกสบาย แต่ยิ่งอยู่นานวัน พวกเขาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ ทุกคนในเมืองดูมีความสุขเกินไป และไม่มีใครพูดถึงเรื่องโลกภายนอกเลย ที่นี่ไม่มีทางออกเหรอ หนึ่งในนักเดินทางถามชายหนุ่มคนหนึ่ง ทำไมต้องออกไป ที่นี่มีทุกอย่างที่ต้องการ ชายหนุ่มตอบพร้อมรอยยิ้ม คืนหนึ่ง นักเดินทางคนหนึ่งตื่นขึ้นมากลางดึก เขาเห็นเงาประหลาดเคลื่อนไหวอยู่ตามถนน เขาตัดสินใจตามไป และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ขนลุกซู่ เมืองที่สวยงามกลายเป็นเมืองร้าง เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และเงาที่เขาเห็นคือวิญญาณของผู้คนที่ถูกกักขังไว้ เขาพยายามบอกเพื่อนร่วมทาง แต่ไม่มีใครเชื่อ เขาจึงตัดสินใจหนีออกจากเมืองลับแลเพียงลำพัง เขาใช้เวลาหลายวันในการเดินทางกลับออกมา และเมื่อเขากลับมาถึงโลกภายนอก เขาก็แก่ลงไปมาก ราวกับผ่านไปหลายสิบปี เรื่องเล่านี้เป็นเพียงตำนาน หรือความจริงที่รอการพิสูจน์ ถ้ามีโอกาสไปอุตรดิตถ์อย่าหลงเข้าไปในป่าลึก เพราะคุณอาจไม่ได้กลับออกมา